เอาเทอ่ะ
ไหนแครอทอันไหนแครอท
เอากระดาษเน่าๆมันเหมือนหยิบแล้วจะปลาจานเธอ ไม่เอาหนูไม่เกลียดนะ เดี๋ยวไว้ เอาเทอ่ะเต่ามาปล่อยในน้ำที
ตัวอะไรมันกินแครอทนะ
กระต่าย
ไม่ใช่และบิด
และบิดต่างหาก
หนูลองทำดูซิทำยังไงมันถึงจะขึ้น
และบิด มันก็ไม่ชื่อ
ขึ้นสิ
ต้องทำแบบนี้ เตรียมจานแล้วก็ตักขึ้นมา
ไหนลองทำสิ พี่เขาบอกทำยังไง
อีบริไม่ต้องคอยจะสอนหรอก
ครับ
ทำไมข้าวมันดูเผ็ด
ไม่เผ็ดเลย
มันไม่ชื่อ
มันเป็นต้มจืดจะเผ็ดได้ไง วันนี้เอเธอร์กินอะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้
เอบีบอกไหม ต้ม จืดต้มจืด
ต้มไม่จืด
ได้ไหมตักได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
แต่หนูตัดตัวนี้
อืม
ได้เอาว่าหนู
ไม่ปักมันแบบนั้น
ตายอยู่ ก็เหลือ เจ้าเหลือ
ก็มันมีน้ำไงลูกมันก็อืด
ไอเดอร์กินเต้าหู้ด้วยก็ได้นะเต้าหู้นิ่มเด้งดึงเลยนะ
ได้ นิ่มมาก
กินแค่ละก่อนก็ได้
ใช่
ดูนะพี่ไปจะดู
ไหนดูนะ
เอเธอร์คะวันนี้เวนเอเธอร์ล้างจานนะเปล่า เวนใครคะ เวนใครนะ พูดดังๆแม่ไม่ได้ยิน
เวนบีบี
แต่วันนี้เอเธอร์มีตากผ้าด้วยนะคะ
ตาเบียบีตาเบีย
ยังไม่มี
มันจะ จะแค่อะไร โอ้ ดูได้เลยเหรอยังมันไม่ได้เลยเหรอ
แต่มันนิ่มไง ก็คือหมายถึงมันนิ่มเด้งดึงลูก มันกินมันไม่เด้งดึงเด้งดึงในปากลูก
อย่าเล่น
มันไม่ใช่คนที่เข้าคนตัวเล็กที่เข้าไปอยู่ในปากแล้วกระโดดนะ
หมดแล้วก็เกลียดค่ะ
วันนี้พวกหนูมีตากผ้ากันด้วยนะคะ
ค่ะ
กินข้าวไวๆนะคะ จะได้ไม่ร้อน
ค่ะ แต่ตามรู้ไหนสุดที่เป็นทางโค้งมันไม่ มันจะแย่งเก้าอี้แล้วครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับไอ้น็อตตัวนี้มันมีเขี้ยวอยู่ นี่ไป นมกล่องเดียวมันหวานจัง ก็จะปู มันแบบนี้เขียว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวตากผ้าด้วยนะ